สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววัดพระใหญ่กันนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บนเกาะสมุยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าวัดพระใหญ่แล้วนะคะเรากำลังเดินเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไป
องค์พระใหญ่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ทำด้วยทองเหลือง โดยพื้นที่เดิมของวัดพระใหญ่นั้นตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆที่อยู่ใกล้กับเกาะสมุย ในอดีตชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างสะพานไม้ระหว่างเกาะทั้งสองแห่งนี้ขึ้นมา แต่ก็สามารถใช้งานได้เพียงระยะเวลาสั้นๆ ภายหลังได้มีการสร้างสันเขื่อนและถนนเชื่อมต่อกันมาจนถึงในปัจจุบันค่ะ
บรรยากาศอันเงียบสงบภายในวัดนะคะ เนื่องจากวัดเป็นศาสนสถาน ควรจะมีการแต่งกายให้เรียบร้อยและมิดชิดค่ะ เราจะมาพูดถึงความโดดเด่นของวัดพระใหญ่นะคะ วัดพระใหญ่ก็จะสามารถมองเห็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดบนเกาะสมุยได้ ก็จะมองเห็นพระอาทิตย์ตกไปพร้อมกับองค์พระใหญ่นะคะ และยังมองเห็นทัศนียภาพโดยรอบของเกาะสมุยได้อย่างชัดเจนค่ะ
ตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือ แล้วส่วนนี้มีระฆังที่ไว้ตีเพื่อแบบว่าขอพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพื่อเป็นสิริมงคล
ข้างบนตอนนี้อากาศดีมาก ลมพัดเย็นมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ได้มาดูบรรยากาศภายในรอบๆวัดกันนะคะ ก็จะประมาณ
ใช่ค่ะ
อืม นี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ก็จะเป็นร้านอาหารคาเฟ่ ต่างๆนะคะ แล้วก็แบบร้านขายของพวกเสื้อผ้า ของฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้มีร้านโรตีด้วยนะคะ จัดไปธรรมดาหนึ่ง นี่ก็คือเมนูนะคะ
เราจะมาลองชิมกัน
นี้เราก็ได้อยู่กับเส้นทางเดินเข้ามาในวัดนะคะ แต่เราก็ไม่ได้เดินหรอกเราก็ขี่รถมาแหละเส้นทางนี้มันก็จะเคยเป็นสันเขื่อนเก่า แต่ตอนนี้มันก็กลายเป็นถนนเส้นหลักที่เข้ามาเลยนะคะ
ใช่
เราก็จะพามาดูบรรยากาศรอบๆกัน
ซึ่งช่วงเวลาประมาณหกโมงนะคะ เราก็จะสามารถเห็นพระอาทิตย์ตกได้ทางฝั่งนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะมาตอบคำถามเรานิดหน่อย Hello, my name is Nam King.
Hi, my name is Annemijn.
Okay, so why you choose to travel to this temple?
I've been here six years ago and I remember this temple being really beautiful. So I was like, ah, I just go back, and now super beautiful indeed.
Just
Yeah, yeah.
oh, it's your first impression, right?
Yeah, my first impression was it's like super beautiful, super big,
Okay,
impressive. Uh, yeah.
thank you.